นี่คือขาตั้งกล้องราคาประหยัดที่คุ้มที่สุดแล้ว สามารถปรับองศาได้ ไม่ต้องซื้อที่หนีบโทรศัพท์เพิ่ม เพราะ K&F เขาแถมมาให้เลย อยากจะถ่ายมุม top view รีวิวสินค้าแบบนี้ก็ทำได้ น้ำหนักไม่เท่ากันวางไปก็จะล้ม ไม่ต้องห่วงเขาทำตะขอเผื่อไว้แล้ว เอาอะไรมาถ่วงหน่อยแค่นี้ก็ถ่ายต่อได้ หรือจะถ่ายกับโทรศัพท์ก็ได้แค่ใส่ตัวหนีบเข้าไป ไม่ว่าจะถ่ายตัดต่อจัดแสงพี่ทำงานคนเดียวทั้งหมด ขาตั้งกล้องที่ดีเลยจำเป็นมากๆ และโดยเฉพาะมุมต่ำที่สุดแบบนี้ ถ้าไม่มีขาตั้งกล้องช่วย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะถ่ายได้ แต่นี่สบายๆครับ หรือจะกางแบบละหน้าพื้นแบบนี้ก็ทำได้ มันเหมาะตั้งแต่คนถ่ายเล่น มือใหม่ รวมไปถึงมืออาชีพ แข็งและทนด้วยขาอลูมิเนียมอลลอย สามารถพับเก็บให้สั้นสุด สามสิบเก้า เซน และขาตัวนี้สามารถปรับสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนครับ เมื่อเทียบกับพี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า และจุดเด่นของขาตัวนี้คือการปรับองศามุมถ่าย คือการถ่ายแบบนี้ครับ ปรับลงให้ใกล้วัตถุแนวราบ แล้วก็แค่หมุนจะได้ช็อตเด็ดที่มุมแปลกตาสวยๆแบบนี้เลยหรือจะถอดแยก สอง ชิ้นนี้จากกันก็ได้ เผื่อว่าใครไม่อยากใช้ก้านปรับองศา นี่หัวบอลขนาดใหญ่ รูเกลียวขนาดสามส่วนแปด จากนั้นก็หมุนตัวก้านออกมา แล้วเอาหัวบอลแทนที่เข้าไป ก็จะกลายเป็นขาตั้งกล้องแบบทั่วไป อยากใช้เมื่อไหร่ก็ต่อเข้าไปได้ แต่พี่ว่าใส่มันเหมือนเดิมทำให้เราได้มุมที่หลากหลายกว่า ส่วนตัวหนีบโทรศัพท์จะต้องมาต่อกับแผ่น plate ตรงนี้ก่อน และใต้แผ่น plate จะมีตัวกันตกทำให้มั่นใจได้ว่าหนีบแล้วอยู่แน่นอน แล้วตัวหนีบโทรศัพท์เป็นแบบเกลียวหมุน เมื่อก่อนพี่เคยใช้แบบสปริงยืดหนีบจนดันฟิล์มดันเคสเลย แต่ตัวนี้หมุนเกลียวให้พอแน่นก็อยู่แล้วครับ นี่จะถ่ายแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้ จะแพนกล้องที่หัวบอลหรือที่ก้านปรับองศาแบบนี้ก็ได้นะ ถ่าย top view ก็ง่าย ทุกคนเห็นก้านตรงนี้โล่งๆไหมครับ พี่แนะนำแขนจับ Magic Arm ตัวนี้ สามารถ up skill มุมถ่ายที่ไม่เหมือนใคร ตัวนี้เป็นของแบรนด์ K&F เหมือนกัน ตัวนี้ก็แข็งและทนจริง ใส่กับกล้องใหญ่ได้ ทุกคนเห็นคลิปรีวิว mini forklift ที่ผ่านมาไหม มีอยู่ฉากหนึ่งพี่ใช้ Magic Arm นี่แหละ แล้วมาหนีบกับตัวรถ แล้วก็ถ่ายให้รถวิ่งเหมือนจริง วิดีโอที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ นี่สวยมาก ต่อไปกับกล้องเล่นเลนส์ตัวใหญ่แบบนี้ มีไมค์ด้วย น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลบวกลบ นี่ปล่อยมือเลยนะ เห็นไหมแขนจับรับน้ำหนักได้เยอะครับ ไม่ว่าขาตั้งกล้องจะไปไหน แขนจับ Magic Arm จะตามไปด้วยเสมอครับ เพราะมันช่วยงานได้เยอะพอสมควรเลย ขออนุญาตต่อกับกล้องพานาแทนนะครับ กล้องโซนี่จะได้เอาไว้ถ่าย ทุกคนดูคลิปจะได้สบายตานะ ปรับมุมได้ สามร้อยหกสิบ องศา ผมเชื่อว่าสายไลฟ์สดเนี่ยน่าจะชอบเพราะหนีบโทรศัพท์ได้หลายเครื่อง สมมุติ Magic Arm มันหนีบกับขาตั้งกล้อง แล้วถ่ายเสยขึ้นด้านบน ทุกคนจะได้มุมแบบนี้ เคยเห็นคลิปในช่องดังๆไหมเนี่ยเซตกล้องแบบนี้จะได้มุมถ่ายแบบนี้เลยครับ บอกเลยว่ายิ่งถ่ายยิ่งสนุก ยิ่งคิดสร้างสรรค์มากเท่าไหร่ วิดีโอก็จะยิ่งออกมาสวยมากเท่านั้นครับ มุมไหนที่ขาตั้งกล้องเข้าไม่ถึง ผมก็จะใช้ขา Magic Arm นี่แหละครับ กันชนใหญ่ประมาณนิ้วครึ่ง ขาตัวนี้ก็ยังหนีบได้ K&F ทำแต่ละอย่างนี่ทนจริงๆ Magic Arm เนี่ยบอกเลยว่าของมันต้องมี ส่วนขาตั้งกล้องปลดตัวล็อกขา นี่เป็นวิธีพับเก็บขาแบบเร็วที่สุด ถ้าทุกคนเห็นว่ามันเล็กแล้ว มันยังสามารถพับเก็บให้เล็กกว่านี้ได้อีก ดึงก้านขยายขึ้น ปลดล็อกดันขาขึ้นข้างบน หรือจะกลับหัวทำแบบนี้ก็ได้ รู้สึกจะง่ายกว่าครับ นี่คือขนาดสั้นที่สุดประมาณ สามสิบเก้า เซนครับ อ่ะเทียบกับตัวจะได้เห็นชัดๆ มันพกสะดวกมาก ยังไม่หมดนะ ในเซตนี้ยังแถมกระเป๋า K&F Concept มาให้ด้วย เอาไปถ่ายนอกสถานที่ได้ใช้แน่นอน เอาล่ะ ถ้าอยากได้ขาตั้งกล้องราคาประหยัดแบบสุดคุ้ม เดี๋ยวแปะพิกัดตะกร้าหรือว่าซ้ายมือตรงนี้ที่เดิมให้นะครับ เป็นขาตั้งกล้องที่รับจบทุกงาน โคตรดี